สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่เอฟซีสุขุสุคนค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องบ่าวทูลสาวจอยคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มาพ้อกับช่องบ่าวทูลสาวจอยคือเก่า มื้อนี้ทางช่องก็มีแนวทาง แนวทางดีๆ เด็ดๆ มาฝากพ่อพ่อแม่แม่เอฟซีเนาะค่ะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 เนาะค่ะเนาะ แนวทางมาจากไส ตัวนี้แนวทางมาจากเซียน เซียนหนึ่ง เซียนฝั่งธนนะคะ ตัวนี้ เซียนฝั่งธนนะคะ งวดวันที่ 1 กรกฎา ตัวเลขแนวทางจากเซียนฝั่งธนจ้า งวดนี้เนาะ เพิ่นให้ตัวใดมาแน่ เดี๋ยวสาวจอยจะลงให้พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีได้เบิ่งกันค่ะ เซียนฝั่งธนค่ะ อันนี้เป็นงวดที่ 2 เด้อจ้า งวดที่ 2 ของเซียนเนาะ เซียนฝั่งธนมีเลขอะไรบ้าง วิ่ง บน 2 กับ 6 จับคู่ สามตัว เขียนเลขวิ่งให้ก่อนเนาะค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เลขจากเซียนฝั่งธน เป็นแนวทางให้พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีสุขุสุคนเนาะค่ะ เอาไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลกันไว้เนาะ เดี๋ยวมันจะหมดก่อน เพื่อมันเป็นตัวเลขที่ตรงกับใจที่คิดไว้ของพ่อพ่อแม่แม่เอฟซีสุขุสุคนค่ะ ถ้าตัวเลขบ่ออก หรือบ่เข้าจั่งใด อย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่าลูกกลมๆ ก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าทางช่องเอามาลงให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ให้พ่อๆ แม่ๆ FC พิจารณาเบิ่งเอาเด้อจ้า ถ้าบ่มั่นใจก็ขัดผ่านไปเลยค่ะ เบิ่งซื่อๆ ก็ได้ค่ะ ถ้าถูกใจก็จัดเลยค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ตัวเลขจากเซียนฝั่งธนเนาะค่ะเนาะ มีวิ่งบน 2 กับ 6 วิ่งบน 2 กับ 6 2 กับ 6 อาจารย์ฝั่งธนมา 2 ค่ะ งวดนี้ เพราะทุกเซียนเพิ่นจะมา 9 ลองเบิ่งเนาะค่ะ ลองเบิ่ง 2 กับ 6 6 กับ 9 อย่าลืมว่ามันเป็นตัวเดียวกันเด้อค่ะ 6 กับ 9 อย่าลืมว่าเป็นตัวเดียวกัน ถ้าเฮาซื้อก็ต้องมีการกลับหัวนำเนาะค่ะ ถ้าเฮาซื้อ 6 ก็ต้องกลับเป็น 9 นำค่ะ มา ไปค่ะ ไปต่อบัดนี้ จับคู่สามตัว 823 623 267 268 167 168 งามบ่จ้ะ อยู่ในใจบ่ เน้น ตัวเน้นคือ 623 ค่ะ 623 คือตัวเน้นเนาะ ถ้าเป็นวิ่ง วิ่งก็เน้น 2 ค่ะ อันนี้บนล่างสามโตเนาะค่ะ สองโตเซียนเพิ่นบ่ได้ตัดให้ กะถ้ามักตัวใดในนี้ค่ะ กะจับไปตัดเอาเนาะ สาวจอยก็บ่ได้ตัดให้เด้อจ้ะ ต่อไปเป็นจับคู่สองตัว สองตัวล่าง จับคู่สองตัวล่าง วิ่ง 8 กับ 6 วิ่ง 8 กับ 6 เน้น 8 เนาะค่ะ เน้น 8 เด้อ เลขวิ่งของอาจารย์เพิ่น 85 80 81 65 60 61 กลับด้วยนะ กลับนำเด้อจ้า พ่อๆ แม่ๆ อ้าว มาเต็มเต็มแล้ว เต็มเต็ม จับคู่สองตัวล่าง 8 กับ 6 จับคู่สอง โทษทีค่ะ จับคู่สองตัวล่าง วิ่ง 8 กับ 6 จับคู่เป็น 85 80 81 65 60 61 เน้น ตัวเน้น ตัวเน้นเน้นเลยคือ ตัวเน้นเน้นคือ นี่ 80 ค่ะ พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีมักบ่ 80 งวดนี้ เซียนฝั่งธน บ่ทันแคปนะคะ พ่อพ่อแม่แม่แคปไว้เลย กลับตัวด้วยนะคะ กลับตัวด้วยเด้อ กลับนำ ซื้อลอตเตอรี่ก็กลับนำเด้อ กลับตัวด้วย แนวทางงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 เซียนฝั่งธนวิ่งบน 2 กับ 6 เน้น 2 จับคู่สามตัว 823 623 267 268 167 168 เน้น 623 วิ่งล่าง 8 กับ 6 จับคู่ 85 80 81 65 60 61 เน้น 80 ค่ะ คลิปนี้สาวจอยกะขออวยพรให้พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีสุขุสุขคนมีโชคมีลาภไปกับทางช่องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้กับทางช่องในเด้อจ้า สวัสดีจ้า